สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเนื้อเพลงเพลงหนึ่งนะคะของ URBOYTJ เพลง ถ้าวันนั้น If I ที่มีคุณ Lek Ratchamet มาร่วมร้องด้วยค่ะ เพลงนี้เนี่ยมันพาเราเข้าไปสำรวจความรู้สึกแบบ เสียดายมากๆเลยนะคะ เสียดายหลังจากที่ความสัมพันธ์มันจบไปแล้วถึงเพิ่งมาเห็นค่าความรัก
ครับผม เพลงนี้แก่นมันชัดเจนมากเรื่องความเสียดาย แล้วก็ การตระหนักรู้เมื่อมันสายไปแล้วจริง
ใช่ค่ะ จุดที่เราจะมาคุยกันคือไอ้ความคิดถึงที่แบบ ทำอะไรไม่ได้แล้ว ได้แต่มองรูปเก่าๆ หรือความรู้สึกที่อยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่เคยทำพลาดไป
ๆ หรือที่อาจจะแย่กว่านั้น คือสิ่งที่ไม่เคยได้ทำเลยครับ
อืม ใช่เลยค่ะ เอาล่ะ งั้นเรามาลองแกะความรู้สึกในเนื้อเพลงนี้กันดีกว่าค่ะ มันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ คือการที่มุมมองต่อความรักมันเปลี่ยนไปเลย พลิกกลับเลยเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว คือแก่นของมันคือความเจ็บปวดจากการรู้ตัวเมื่อสาย แล้วก็ การติดอยู่กับคำคิดที่ว่า ตอนนั้นน่าจะ ตอนนั้นควรจะ ซึ่งมันไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้ว มันเป็นอารมณ์สากลนะ เรื่องความเสียใจ แต่ที่น่าคิดคือไอ้ความเสียใจต่อสิ่งที่ไม่ได้ทำนี่แหละครับ ที่มักจะแรงกว่าสิ่งที่ทำพลาดไปแล้วซะอีก
จริงค่ะ อย่างท่อนที่ร้องว่า ฉันไม่เคยจะคิดถึงคำว่ารัก ยิ่งใกล้กันมากเท่าไหร่ยิ่งไม่เคยคิด ท่อนนี้มันแบบจี้ใจดำเลยนะคะ มันสะท้อนความเคยชินที่น่ากลัวมาก พออยู่ใกล้กันมากๆ เหมือนมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาจนมองข้ามไปเลย
ใช่เลยครับ เหมือนมองข้ามสิ่งที่มีค่าไปตอนที่มันยังอยู่ตรงหน้า พอเสียไปแล้วเท่านั้นแหละ ความรู้สึกผิด ความโหยหามันก็เข้ามาแทนที่ และมันก็เลยเกิดความรู้สึกติดค้างอย่างที่ในเพลงว่า มีเรื่องราวมากมายที่ใจของฉันยังติด ตั้งแต่ชีวิตเราไม่มีเราอย่างเดิม
อืม ใช่ใช่
เรื่องราวพวกนั้นก็คือสิ่งที่อยากพูด อยากทำแต่แบบว่าไม่ได้ทำในตอนนั้นนะครับ
แล้วความอยากที่จะกลับไปแก้ไขอดีตนี่มันแรงมากจริง ๆนะคะ โดยเฉพาะท่อนที่อยากแสดงความรักให้มากกว่าเดิม อยากกอดเธอไว้ให้แน่นพอเท่าที่เธอต้องการ หรือ อยากบอกรักเธอให้ดัง ๆ จะพูดให้ดังกว่าเมื่อวานในวันที่ฉันยังมีสิทธิ์
อืม
มันไม่ใช่แค่ว่าอยากกลับไปทำดีเฉยๆนะคะ แต่มันคือการรู้แล้วว่าตอนนั้นเราเคยมีสิทธิ์นั้นอยู่ในมือ แต่เราปล่อยมันไปเอง
ใช่ครับ การเปรียบเทียบตรงนี้ชัดมาก ระหว่างอดีตที่มีสิทธิ์กับปัจจุบันที่ไม่มีสิทธิ์จะทำให้เธออีกแล้ว มันเหมือนเป็นการขยี้แผลให้มันชัดขึ้นไปอีก ตอกย้ำความสูญเสียที่แบบมันเรียกคืนไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้เราเห็นค่าของโอกาสที่เคยมีอย่างเจ็บปวดเลยครับ เป็นการย้ำว่าเวลาและโอกาสเนี่ยมันสำคัญจริง
แล้วไอ้ความขัดแย้งในใจที่ว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอเดียวดาย แต่ไม่มีสิทธิ์จะทำให้เธออีกแล้ว โอ้โห อันนี้มัน มันอธิบายความรู้สึกอึดอัดทำอะไรไม่ได้ได้แบบ ชัดมากเลยนะคะ
ครับ มันคือความเจ็บปวดที่ต้องยอมรับความจริง แม้ว่าใจมันจะไม่อยากยอมรับก็ตาม แล้วท่อนที่ว่า ต่อให้คิดถึงสุดหัวใจ เศร้าให้ตายก็ไม่ได้เจอ ทำได้เพียงแค่มองภาพเธอเท่านั้น อันนี้ยิ่งตอกย้ำความสิ้นหวังเข้าไปใหญ่เลย
อืม เศร้ามาก
มันคือทางตันจริง ๆ ทางอารมณ์ทำได้แค่จมอยู่กับความทรงจำกับความเศร้า เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย
การเปรียบเทียบชีวิตเหมือนละครนี่ก็สะเทือนใจมากนะคะ เหมือนละครชีวิตที่ฉันต้องฝืนแสดง มันจบไปแล้วในวันที่ไม่มีเธอ มันให้ภาพของการใช้ชีวิตที่มันดูไร้แก่นสารไปเลยหลังจากที่เขาไม่อยู่แล้ว
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ว่างเปล่านะ แต่มันคือภาระที่ต้องฝืนแสดง เหมือนต้องเล่นละครว่ายังโอเค ทั้งที่ข้างในมันพังไปแล้ว
อืม
ต้องดำเนินชีวิตต่อไป แบกความเจ็บปวดนั้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราเชื่อมโยงทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ เนื้อเพลงนี้มันก็เหมือนบอกเรียนราคาแพง เรื่องความรัก ที่ว่าเรามักจะต้องเสียมันไปก่อน ถึงจะเห็นค่าจริง ๆ แล้วก็สะท้อนความหนักอึ้งของคำพูด การกระทำที่เราเลือกจะไม่แสดงออกไปในวันที่เรายังมีโอกาส
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันนะ สุดท้ายแล้วเพลงนี้ก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะว่าไอ้ความเงียบหรือสิ่งที่เราละเลยไปในวันนั้นน่ะ มันจะกลายเป็นเสียงที่ดังที่สุดในใจเราตลอดไปเลยหรือเปล่า
อืม น่าคิดนะครับ
หรือว่าการที่เราตระหนักรู้คุณค่าแม้ว่าจะสายไปแล้วเนี่ย มันยังพอจะมีความหมายอะไรหลงเหลืออยู่บ้างไหมคะ